สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้ว กับช่องพาแซ่บชวนชิมทุกคนมื้อนี้พามากินแกงเห็ด เหม็นตลบอบอวนแมงวันนี่จอเขามาเลยทุกคน จอเขาบ้าน แต่ดีที่มีไอ้ซื้อตะข่ายมาไว้ทุกคน ใช้สะอมเหม็นตลบอบอวน โอ้ย <laughs> แล้วก็มีน้ำพริกหนุ่มจ้ะทุกคน แล้วก็พริกเฮาคือเก่าผัก อ่ะกินกันเลย แซ่บๆนำกันจ้ะมาเด้อ แซ่บๆจากเยอรมันโอ้ยทุกคนมันเหม็นแฮง ต้มต้มแล้วกะเพราเอาเอาไปเขาไอ้เขาเอิ้นหยังเตาอบเนาะทุกคนแล้วก็ปิด ให้กลิ่นมันแบบ เฮ็ดแบบรวดเร็วแฮงตอนเอาผักขาใส่น่ะ โอ้ยน้ำลายไหลตอนเอาผักขาใส่น่ะ ปิดฝาหม้อทุกคนอืม อืม ใส่หน่อไม้ ใส่ซูกินี่อืม ซูกินี่มันก็อารมณ์คล้ายๆบักบวบบ้านเฮาเนาะ บ่มีเฮาก็ใส่ อืมแบบ กินแบบ ทรมาน ทุกคน เป็นการเฮ็ดกับข้าวที่ทรมาน เหมือนติดครัวเลยไหมอืม แมงวันแบบ อื้อหือ มาจอเขา ห้องครัว ถ้าอยากจะซื้อมุ้งมาติดอันหม้องหน้าต่างไว้ บ่ซั้นนะมึงเอ้ย บ่ทนแต่สิไล่หนี มันได้กินปลาแดกเนาะทุกคน อืม แมงวันอยู่เมืองนอกก็มักกินปลาแดกเฮาคือกันเด้เนาะ อืม หอมๆเลยจ้ะ แกงเปรอะเห็ด ใส่ปลาแดกนำทุกคนก็กินแห้ง พอผักขาอีกอีพ่อกู บ่มีแมงลัก ปกติสิบ่ใส่ผักขา ถ้ามีแมงลักมันเหม็น แต่ก็ ไอ้ ย้อนที่ รู้สึกว่ามันแบบมันเหม็นแห้งแหมมันมันมันลงนำบันไดนะคนกิน เออ ก็ย้านเพื่อนบ้านเขาเหม็นเนาะทุกคน เฮาก็เหม็นแหละมันปวดหัวเลยอะทุกคนแปลกอยู่นี่อยู่บ้านเฮาบ่เหม็นเดะกลิ่นมันกระจายมั้งมันร้อนเนาะ อื ไม่ยัง มาจากทุกคนแซ่บ จุดเทียนหอมออมบ้านในตอนนี้ เดี๋ยวสามีกลับบ้านมาแล้วสิเหม็นสตุน แล้วก็บ่ว่าหยังดอกทุกคนแต่ว่ามันก็เหม็นอีดี พริกหนุ่ม พริกตัวนี้นะทุกคนเอาไปย่าง มาตำ มันมีเขียบหมู อืมครับป่ะ ตำพริกเจียวพริก เมนูอะไรเนี่ย อืมอืมอืมพริก พริกหนุ่มทุกคน ยอมรับความหวานของพริก พริกตัวนี้ หวานนี่ดี อืมแข็งเลย มันแซ่บมันสิหวานหวานเปรี้ยวๆเนี่ยนึง คือผลไม้เลย ของเหม็นกินให้มันคุ้มค่า ผักขาทุกคน แซ่บ อืม เฮ้ย อืมข้าวเหนียว แซ่บ แซ่บแล้วแซ่บอีก จะเลื่อนอาหาร อืมเฮ็ดคลิปอีกก็จะเลื่อนอาหาร มันเหมือนมีหมูกินมันก็ขึ้นหาแนวอยากทุกคน มันเลยจะเลื่อนอาหาร อืม ใส่ข้าวเบือนำ อืม รถวีวอนี่สิมาเขาทุกคลิปได้ป่ะ ขนาดปิ้นหน้าต่างนี่ เสียงดังแฮง น้ำพริกนุ่มกับแซ่บทุกคน ข้าวเหนียว แช่ชั่วโมงเดียว นุ่มคือเอา ใส่น้ำร้อนโอ้ใส่น้ำอุ่น กรอบ มากินแก่เผ็ดตัวนี้ ของหวานของหวานทุกคน มาจ้ะ สดแกงเห็ดร้อนๆ ห่อนกลางๆถ้าห่อนแห้งมันมันข้วนมันเหม็น เมนูหน่อยบอกกล้าไปกินนอกบ้านเลย <coughs> ต้องรีกินเมนูเมนูรีกินได้ทุกคนนี่อยู่อันเมืองนอก มา มันเป็นของเซาเนาะ ขนาดอยู่สันเทิงสุดกินยังกินยังแลนลงราง คันทุกคน ผิวมันแห้งมันสิหลอกแล้วทุกคนมันไหมแดด ก็ทาครีมกันแดดได้แต่ก็เอาไปอยู่ ผักขาเน้นๆจ้ะทุกคนมาแซ่บๆ อืม อืม กินเฮียซะเฮียตาย นั่งแบบนี้กัน มันสดหยาก อืม กล่องก็เป็นเอียงๆอุ้ย ข้าวเหนียวนุ่มๆก็เก่าอืมทุกคนเปลี่ยนทานางแบบ ผิวมันแตก อัดอัดครีมลงไปจน มันก็เจ็บคือเก่า อืม แบบ กินถนัดขึ้นทุกคน ไม่ฮะ อืม ล้นได้บ่ได้กินแกงเห็ดเนี่ย แซ่บหลาย อืม แซ่บหลายบ่ปากบ่บอก อืม แกงหมอยังไงยังด้วย ของเหม็นดนๆเฮ็ดเตือ <laughs> โอ้ยลมออก เห็ดอันนี้มันแซ่บๆเด้ใส่แกงให้ หอม หอมบักพริกใส่ทานมันกะ แซ่บอย่าง อืม อืมมันขาเห็ดอ้วอ้ว อืม อืม มีไข่มดแดงนะ สุดยอด อืม กินข้าวเหนียวสิหิวนอนได้บัดนี้ ได้เมียนเฮือนอีกบ่นี่ อืม คือสิติดพริกด้วย พริกแดง แบบ หมดคักๆแล้วลูกโดดเอาไว้ก่อน ใส่มาสมมุติซื่อๆ อืม สมสู่เห็ด สมอยาก อันนี้เป็นเห็ดเข็มทุกคนใส่น้ำมันกรุบกรับดี หมัก เวลาไปกินเนื้อย่างกินแต่เห็ด เห็ดเข็มเนี่ย เห็ดอื่นก็บ่กินดอก เห็ดสีขาวเวลากินเนื้อย่างมันยังไม่กินอยู่นะ แต่ต้มจังสีกินปลาแดกกินชะอมมันอบ มันก็เลยกินมันก็แซ่บ หากโดดๆใครมากินหรอกเด้อก็เผ็ด ถ้าอยากกินเท่ากับบีบพริก อยากกินเผ็ด ประมาณ สาเหตุที่ใส่มาก มันก็ประมาณนั้นค่ะทุกคน อากาศเยอรมันช่วงเดือนเดือนนี้ ปกติเดือนเมษาทุกคนอากาศมันจะสิขึ้นขึ้นลงลงในตอนนี้มันเดือนมิถุนาแล้วเนาะ แต่อากาศก็ยังแบบบ่คงที่ทุกคนเดี๋ยวก็สิบองศาเดี๋ยวก็ยี่สิบห้าเดี๋ยวก็โอ้ย ไข่แบบนี้ อืม เมื่อวานแดดออก มันนี้ขึ้นหนาว เมื่อวานสิบสามมื้อนี้ลงเหลือสิบหก ถ้ามันเป็นแบบนี้ช่วงเดือนเมษามันก็สิ บ่ปานใดทุกคน ถึงมันสิฮอดซัมเมอร์แล้วมันยังแบบ ยังเวียงแฮงอยู่ ปีนี้เลยบ่ทันได้ไปขี่จักรยาน อยู่บ้านกินข้าว อืม ครับ เราว่ากินเบิดเลยถ้วยบักบักเอฟ อืม อืม อยู่เยอรมันก็มีผักคล้ายๆกันเนาะคล้ายๆซุกินี่แบบ ก็คือบักบวบบานเฮาอืม เฮาก็เอามาใส่ทดแทน มันจะได้ความหวานมากกว่าแกงใส่ผักนั่น อืมอืม หมดแล้วพี่น้อง ข่อย ข่อยแซ่บแกงเห็ดหลาย อืม จำ อืม ตบท้ายด้วยพริกหวาน อืม หวานอีก คำคำสุดท้ายทุกคน อืมอืม อิ่ม อืม ค่ะมื้อนี้ก็พามากินแกงเห็ดค่ะทุกคน โอ้ มื้อนี้ก็ต้องลาไปแล้วค่ะใครชอบคลิปก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กันนะคะ หาคนเหงาอยู่ต่างแดน นั่นแหละ ก็เฮ็ดคลิป หลากหลายก็ มื้อนี้ก็ไปแล้วค่ะทุกคน ไปเมียนครัวก่อน <laughs> ไปเบิ่งก่อนยันแมงวันนั่นอยู่เพ่แยงไม่ใช่อยู่ตะไคร่เขามา <laughs> อยู่ตะไคร่เขามาทุกคนไปเบิ่งก่อน ก็มื้อนี้ก็ไปแล้วขอบคุณค่ะขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปจนจบนะคะทุกคนจบบ่จบก็ขอบคุณหลายๆค่ะพ้อกันมื้อหน้าสิพามาแซ่บอีหยังต่อ ต่อติดตามชมค่ะสวัสดีค่ะไปแล้ว บ๊ายบาย พุ่นไหล